สวัสดีค่ะ PorPuh Channel คลิปนี้ทำไอศกรีมวุ้นผลไม้รวมนะคะ ทำง่ายๆเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ วัตถุดิบตามในคลิปเลยค่ะ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว ตั้งหม้อเติมน้ำ 500 ml ค่ะ ใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ คนให้ผงวุ้นละลายค่ะ พอผงวุ้นละลายแล้วก็เปิดไฟกลางได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ พอน้ำร้อนขึ้นมาก็เติมน้ำตาล 120 กรัมลงไปได้เลยค่ะ คนแค่พอให้น้ำตาลละลายก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟและเตรียมนำไปเทลงพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้อีกอย่างหนึ่งไม่ได้บอกไว้ต้นคลิปก็คือปากกาแต่งหน้าเค้กค่ะ จากนั้นนำผลไม้ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในพิมพ์ได้เลยค่ะ ผลไม้จะเป็นอะไรก็ได้นะคะที่เราชอบค่ะ พิมพ์ที่เราเตรียมก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ใช้ที่เรามีได้เลยค่ะ ใส่ผลไม้ลงไปตามที่ต้องการจนครบนะคะ ใส่ผลไม้ครบแล้วนะคะ ก็นำน้ำวุ้นที่เราเตรียมไว้มาหยอดใส่ลงในพิมพ์ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องทำอย่างเบามือหน่อยนะคะ ค่อยๆหยอดลงไปจนเต็มค่ะ ถ้าพิมพ์ที่เป็นช่องใหญ่หน่อย ก็นำวุ้นใส่เหยือกแล้วเทลงไปในพิมพ์ได้เลยค่ะ ค่อยๆเทลงไปให้เต็มประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็นำเข้าตู้เย็นแช่ในช่องฟรีซนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ครบ 1 ชั่วโมงแล้วนำวุ้นของเราออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ ค่อยๆแกะอย่างเบามือนะคะ ระวังไม่ให้วุ้นของเราแตกค่ะ ทำง่ายๆเพียงเท่านี้ เราก็จะได้วุ้นที่แสนหวานเย็นหอมอร่อยรสผลไม้ต่างๆไว้รับประทานแล้วนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ